สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับตลาดบ้านหันนะครับ เปิดทำการซื้อขายทุกวันพุธของเดือนนะครับ เป็นตลาดวัวตลาดควาย สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องชมสำรวจอัปเดตราคาควายนะครับว่ามันสิถูกมันสิแพงส่ำไหนเบิ่งราคาควายงามตัวนี้ราคาเป็นจังได อ่าพี่น้องเดี๋ยว พาพี่น้องไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ไอ้มาแต่ไสเนาะครับควายงามตัวนี้
ข้ามนี่แหละครับ
สารคามบ้านเฮานี่เนาะตัวนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้
ลูกว่าหูจักพอหรอครับ
บ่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 แน่ใจเนาะ
แต่ว่าท้องเจ็ดเดือน
โอ้พี่น้องเป็นเป็นเป็นแม่สาวบ่
สาวท้องแรกครับ
เป็นแม่สาวท้องแรกพร้อมอ๋อพี่น้องเป็นแม่สาวท้องแรก อ่าพี่น้องแข้งขาท้องกับผู้ใดก็
ท้องเก่าเจริญครับ ท้องเก่าเจริญ
ท้องกับเก้าเจริญจักเดือน
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเป็นแม่สาวท้องแรกกับเก้าเจริญ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องชม อ่าพี่น้องเอาเบิ้งท้าย ท้องกับเก้าเจริญเจ็ดเดือน อ่า อ่างไงนะพี่น้องแกงขาไง สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ได้สามสองครับ
ร้อยสามสิบสองตัวนี้เปิดไปเจ้าบาท
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าแม่พี่น้องควายงามนี่เนี่ย ท้องกับเก้าเจริญพร้อม
ครับประกันท้องครับ
ได้จักเดือนก็
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน คำแม่นปีกายนี่มันสิบ่แม่นหกหมื่นกว่าพุ่นติ มื้อนี้เปิดโอ้พี่น้องราคาควายคือแห้งคือลงแห้งแต่พี่น้องเอา
ขายตามสภาพ
สามหมื่นเก้าพันบาทท้องเก้าเจริญเจ็ดเดือน แม่สูงร้อยสามสิบสองครับ ราคานี้ยังต่อรองได้อีก
แต่แน่ว่าหลายครับ
ได้แน่บ่หลายบ่ได้ห้องผ่านหลายครับพี่น้อง ของเก้าเจริญพร้อม เจ็ดเดือนสามหมื่นเก้าได้ได้มากตัวนี่
ได้มาเจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวไปเบิดแล้วเต
ครับ
เหลือตัวเดียวแม่แต่ว่าก็ขายดีเลยพี่น้องขายถือมันขายไว้ไว้เนาะ สามหมื่นเก้าพี่น้องทองเจ็ดเดือน ฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สามเก้าเจ็ด
สี่สามเก้าเจ็ดของห้อยหยัง
ห้อยมิกครับ
ห้อยมิกจากสารคามห้องนี่เนาะอ่าบ้านใด
บ้านหนองโนกุดแก้นครับ
บ้านหนองนอกกุดแค้นอำเภอเมืองห้องนี่ครับพี่น้องนี่สามหมื่นเก้าครับทองเจ็ดเดือนกับเก่าเจริญอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมโชคมันหมานครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมโอตัวนี้น่าจะซื้อขายกันเรียบร้อยครับพี่น้อง ซื้อขายกันเรียบร้อย
เดี๋ยวไหนเออสีดำสีเอาว่า
เดี๋ยว อ่าว่ารู้ว่าซื้อขายตัวใดนะครับ ขายกันเลยสิพ่อตัวนี้ อ่าน่าจะขายกันแล้วขายกันเลยสิพ่อ ขายกันแล้วเตรียม เอาเป็นขายกันแล้วขายกันแล้วขายเรียบร้อยครับพี่น้อง สะ โอ้ควายทองสิพ่อ ขายตัวไหนแล้วพ่อตัวนี้ ว่าเสียยินว่าสามสิบสามพี่น้องโอ้ควายทองพี่น้องขายกันแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมตัวใหม่
หาพ่อยี่สวยเนี่ยเสียรับเนี่ยก่อน เราใจความไว้ไปวัดไปไหน
โอ้นี่ควายงามเขาบ่ทั้งหลายโอ้พี่น้องเดี๋ยวไปสายนี่ นี่ต้องมาชมควายงาม อันนี้ของตาดิครับของพ่อเต
ครับ
มาแต่ไสพ่อ
ยังพ้นครับ
เมืองพลจังหวัดขอนแก่น
ครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
ปลาเบิ่งลูกกับแม่คนละสีเลยนะพ่อเนาะ สีดอกเราอ่าลูกเก้าเจริญ
เก้าเจริญ
ไอ้ จักเดือนพ่อตัวนี้ ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนเนาะ
ครับ
แม่แม่แม่ทับอีกไหม แม่กระท้องหาเดือน อ่าพี่น้องซื้อสองได้สาม
ลูกประกันในท้อง
เออลูกเจ้าสันในท้อง
ครับ
นี่พี่น้องแม่ท้องหาเดือน
ท้องแล้วห้าเดือน
ตัวนี้ลูกไอ้ลูกก็ลูกผู้ใดก็ว่าเก่าเจริญเด้
ก็จะเลื่อนครับ
อ่าสิบเอ็ดเดือนแม่ท้องอีกห้าเดือนแม่สูงประมาณเท่าไหร่บ่ ร้อยสามสิบ กว่าเนี่ยเนาะ ร้อยสามสิบสี่บ่ ร้อยสามสี่ร้อยสามห้าครับซื้อสองได้สาม คมนี่เปิดไปกี่บาทบ่
นะครับ
เปิดไปกี่บาท
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ ซื้อสองได้สามครับพี่น้องนี่ ในท้องลูกเจ้าซัน
เอา
ตัวนี้ลูกเก่าเจริญ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับซื้อสองได้สาม ตัวนี้อีกพอพ่ออันนี้แม่นบ่
ได้ไหมล่ะครับ
แม่นเหมือนเลยติ
ครับตัวนี้เปิดไว้สี่ห้า
อันนี้เป็น ตัวนี้เท่าไหร่ก็
สี่สิบห้า
เป็นแม่สาวหรือแม่ท้อง
แม่สาวครับ
เป็นแม่สาวพร้อมผสมสูงประมาณร้อยสามสิบกว่าพุ่นละ อ่าเป็นแม่สาวพร้อมผสมครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดตัวนี้
สูงเท่าไหร่ก็ สูงเท่าไหร่ก็ตัวนี้
ร้อยสามสิบแปด
สูงร้อยสาม ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดครับประมาณนี้นะครับ แม่สาวครับพี่น้อง
บอกเราตัว
สี่เปิดไปสี่หมื่นเท่าไหร่ก็ว่า
นะครับ
เปิดไปจะบาทก็สี่หมื่นเจ็ดเต
ครับ
อ่าสี่หมื่นเจ็ดแม่นั่นแหละปะ แม่นี่เป็นยังไง แม่นี่สูงร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สาม
สถานะเป็นไงครับ
แล้วถ้า
ท้องมั้
ห้องอยู่
ท้องเต
ครับ
ท้องจะเดือน
สี่เดือน
สี่เดือนอ่าจะบาทครับว่าตัวนี้
นะครับ
ห้องจะบาท
ห้องไว้เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นท้องสี่เดือนกับผู้ใด
ครับ
โอ้ท้องว่าง
ตัวนี้ท้องว่าง
อ๋อนี่ท้องว่างอ๋อตัวนี้ท้องว่าง
ครับยี่นั่นมีลูก
อ๋อตัวนั้นมีลูกเขาจำผิดตัวครับพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ห้องจะบาทวะ
นะ
ห้องจะบาทก็
ห้องเจ็ดหมื่น
ห้องเจ็ดหมื่นแต่ว่ามันแม่สูงนะครับร้อยสี่สิบกว่าท้องว่างห้องเจ็ดหมื่น
ท้องว่าง
อ่าตัว
แม่ผมเจ็ดหมื่นแม่ลูก
ตัวตัว ตัวนี้แม่ลูกเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกแม่อ่าพี่น้องนี่ตัวตัวนี้เนาะกับตัวนี้เนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกกัน
เจ็ดหมื่นบาท
แม่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบกว่าไปแล้วพี่น้อง ได้ลูกแม่พร้อมนะครับโคมนี่เจ็ดหมื่นบาทครับ อ่าหรือพี่น้องที่มักแม่อ้างใหญ่ๆตัวนี้
ครับ
ก็เจ็ดหมื่นเหมือนกัน
ต้อง ครับ
ราคาห้อง
ต้องว่าง
โอ้ท้องว่างโอ้หลายตัวหลายโคมนะพ่อเนาะ
ครับ
ง่วงมันตะบันใดเกาะ
ยังพ้นครับมีเบอร์โทร
เมืองพลจังหวัดขอนแก่น
ติดต่อได้เลย
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกหกสองสองสองศูนย์ พ่อยังพ่อ
พ่อสมใจ
พ่อสมชายจากเมืองพลเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องนี่ ราคาต่อรองเลยทุกโตพี่น้องมักแบบใดมักเฟรมใหญ่หรือมักแม่ลูก ลูกแม่โคมละเจ็ดหมื่น ขอบคุณหลายๆพ่อโชคโชคหมานพ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะพาพี่น้องชมไปเลยเอาอนาคตพอพันธุ์แบบที่นี่มาแต่ใส่เนาะครับนี่ตัวนี้
สูงครับ
ซัมซุงขอนแก่นเนาะโอ้ลูกไปครับตัวนี้
ลูกซุปเปอร์บิ๊กครับ
ซุปเปอร์บิ๊กครับผู้ใดมองหาพอพันธุ์ครับพี่น้องนี่ได้จักเดือนแล้วตัวนี้
สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนป้าดหนาใหญ่ตันเลยพี่น้องเอาเปรียบเทียบราคาควายพอพันธุ์ครับพี่น้องลูกซุปเปอร์บิ๊กสิบสามเดือนปีเศษแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องนี่อัตลักษณ์ควายไทยหนาล่อๆครับพี่น้องนี่งามๆควายน้อยครับสิบสามเดือนสูงเท่าไหร่ตัวนี้
สูงประมาณร้อยสามห้าสามหก
ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหกครับเปิดไปจักบาท
ก็หมื่นเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องนี่อนาคตพอพันครับตรงใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆลูกซุปเปอร์บิ๊กสิบสามเดือนสูงร้อยสามสิบห้า สามสิบหกนะครับอ่าเปรียบเทียบราคาควายงามพี่น้องอนาคตพอพันสามหมื่นเอ้ยเก้าหมื่นเท่าไหร่ก็เก้าหมื่นเจ็ด เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทได้มากตัวครับมื้อนี้
ได้มาสองขายแล้วครับ
ได้มาสองขายแล้วเหลือตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่เอาผู้ใดมองกำลังมองหาพอพันครับ
เอาประกาศนะครับเจ้าของรถทะเบียนบอใบไม้งองูหนึ่งสามเก้าแปดนะครับไหนเป็นสารคามนะครับ
โอ้แข้งขาใหญ่บักคักได้พี่น้องนี่ เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทควายงามกันยังราคาแรงอยู่เลยพี่น้อง
รถผู้ใดนะครับหนึ่งสามเก้าแปดนะครับขอก็ลงมือขยับรถแป๊บนึงนะครับ
เก้าหมื่นเจ็ด
เพราะว่ามันตัดทางมาได้เศร้าคนประกาศ
ฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
หลายเที่ยแล้วนะครับเพิ่นก็ออกมาได้เพิ่นรอได้
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
เศร้าแล้วนะครับ
เจ็ดศูนย์เก้า
หกห้าศูนย์สองครับ
หนึ่งสามเก้าแปดนะครับ
หกห้าศูนย์สอง
บอกว่าหนึ่งสามเก้าแปดนะครับขอก็ลงมือนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผู้ใดขายงวดในหานครสวรรค์นะครับหนึ่งสองสี่หานครสวรรค์นะครับราคาหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับได้หาบริกรรมมาแล้วนะครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับ โชคมันครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องกลับมา ชมโซนนี้ครับกำลังต่อรองราคากัน
ไปรับเงินด่วนเลยนะครับ
พาพี่น้องชมตัวต่อไปมาแต่ไสครับนี่
ผมมาล่าใส่ครับ
กำมะลาไสจังหวัดกาฬสินธุ์
เป็นแม่ลูก
แม่ลูกที่นี่
ครับแม่ครับ
แม่แม่ลูกเผือกครับพี่น้องลูกผู้ลูกแม่
เอาประกาศนะครับรถทะเบียนสี่สี่ศูนย์หนึ่งขอนแก่นนะครับรถผู้ใดนะครับ
ตัวแม่พร้อม แม่ลูกลูกเผือกลูกตัวแม่
เพิ่นรถออกมันออกมาได้นะครับ ขอความร่วมมือขยับให้นิดนึงนะครับ
จักเดือนแล้วตัวนั้น
สี่สี่ศูนย์หนึ่งขอนแก่นนะครับ
ประมาณสี่เดือนเนาะ งามๆเลยพี่น้องนี่
ผู้ใดขายไว้ในห่างนครสวรรค์นะครับราคาหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับหนึ่งสองสี่ห้านะครับไปรับเงินด่วนเลยนะครับ
ผู้ใดมองหาแม่ลูกเผือกครับพี่ นี่ครบนี่เปิดไปจักบาท
เจ้าของรถทะเบียนบอยไม่งองูหนึ่ง
เปิดไปหาหมื่นสองพันครับ
ห้าหมื่นสองพันบาท
สามเก้าแปดนะครับ
ครับผมต่อรองหน่อยครับ
ขอความร่วมมือขยับรถด่วนเลยนะครับพอรถล้อไปเศร้าแล้วก็ออกมาได้นะครับ
ต่อรองได้เนาะ อ่าพี่น้อง แม่ลูกเผือกตัวเมีย
เห็นใจกันนะครับผมมันได้เพื่อประกาศเราก็ม้วนสวยนะครับใจเพื่อใจเข้านะครับ
ห้าหมื่นสองพันบาท ได้ไหมตัวนี่
เอาครับ
มาสามที่ตัวครับ
บองอหนึ่งสามเก้าแปดนะครับสารคามนะครับขอความร่วมมือขยับรถแป๊บนึงนะครับ
สามที่โตเหลือสองตัวนี่เต อ่าพี่น้องเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดห้า
ขอบคุณหลายๆนะ
ศูนย์แปดห้า
สี่หกห้า
ครับ
สี่หกห้า
ห้าห้าหนึ่งสองครับ
ห้าห้าหนึ่งสองเขาห้อยยังครับ
หอยด้วงครับ
ห้อยด้วงจากกำกำมะลาไสจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องผู้ใดมองหาลูกเผือกครับพี่น้องนี่ตัว
ผมมาล่าใสครับ
เอาประกาศนะครับในซื้อหัวตัวเมีย
เมีย อันนี้ก็
ตัวเองก็เป็นตัวแม่ครับ
ราคาหนึ่ง
อ๋อเอ๋ยมันก็ตัวเมีย
หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ
เขาจะขายเลย
อ๋อ
ผู้ทางคุณลงทางของน้ำด้านล่างนะครับ
ใจลูกตัวเมียถ้าตัวแม่ครับตัวนี้
ลูกตัวที่สองก็ยังเป็นตัวแม่อยู่
บริยางมาบอกคนขายนะครับตอนนี้ยังไม่ทันเห็นเลยนะครับอยุใสนะครับ
อันนี้ลูกตัวที่สอง ห้าหมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
อ่าพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆครับพี่น้องโซนนี้ก็มีการซื้อขายกันเบิดแล้วครับพี่น้องคนนี้ควายเขาว่าหลายเพราะว่าฝนตกมาเมื่อคืนครับควายก็เลยเขาว่าเต็มที่ปานใดส่วนมากก็ซื้อขายกันเรียบร้อยอันนี้ก็น่าจะซื้อขายกันเรียบร้อยขายกันเลยที่พ่อ ยังเพราะ
สัมภาษณ์บุญเลยครับ
เต้ จะบาทละตัวนี้
นาไร
เดี๋ยวเด้อ
ว่านาไร
เออโทษโทษโทษครับครับ
จะไปขายขายหุ่น
อ่ะพี่น้องนี่ สายเผือกครับพี่น้องสายเผือก อ่ะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้องสายเผือกห้องตัวนี้แล้วครับตัวนี้ แม่ลูกเผือกครับบักใหญ่เลย โอ้กำลังจูงไปพี่น้องนี่ อ่ะเดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่ เอาขายไหนเนาะนี่ มาแต่ไสนี่
มาจากบ้านนักโจทย์ครับ
มาน้องโจทย์เฮานี่เนาะสารคามเฮานี่เนาะ ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวเมียครับแม่สาว
ตัวแม่แม่สาว
ครับ
แม่สาวห้องจักบาทตัวนี้
ห้องสิบเก้าครับ
สิบเก้าพี่น้องโอ้ยถือคือลงคักแต่พี่น้องเอ้ย หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาควายผูพี่น้องหลายคนใหญ่ผมไทย อ่าราคาควายก็เลยจัดให้พี่น้องนี่เป็นสาวน้อยครับพี่น้องเป็นแม่สาวสูงประมาณร้อยสามสิบ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องฟังไม่ผิดนะครับ เป็นตัวเมียนะ บ่แม่นตัวผู้นะพี่น้องนี่หมื่นเก้า
แม่นครับ
มันมีตำหนิหม่องใดบ่คล้ายๆถึกแต่
บ่มีครับ บ่มีครับแม่น
บ่มีติ อ่าบ่มีครับพี่น้องแม่อันนั้นแม่ลูกบ่
อันนั้นแม่ลูกครับ
ลูกผู้ลูกแม่ข้างในน่ะ
ลูกผูครับ
แม่ลูกผู้
แม่นครับ
โอ้เขาคือเหลี่ยมดีแต่ <laughs> ขัดมันมาติ <laughs> เสริมงามมากพี่น้องแม่ลูกผู้ครับพี่น้องข้างในเจ้าบาทแม่ลูกผู้
ว่าสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าถึงตัวละหมื่นกว่าบาทอีกโอ้ อ่ะนี่พี่น้องแม่ลูกผู้ อ่ะแม่ลูกผู้นะครับผมนี่หนึ่งหมื่นสามหมื่นห้า
ครับ
แม่สาวสิบเก้า
ครับ
ราคานี่ยังต่อรองได้อีกปะ
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกปะนายหอยอายุนุ่มนุ่มๆ <laughs> ฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์สามสองครับ
ศูนย์สามสอง
เก้าสี่สามเจ็ดครับ
เก้าสี่สามเจ็ดของ
ห้อยพี่ครับ
หอยพี่เนาะ
ครับ
จากบ้าน
น้องโจทย์ครับ
น้องโจด
โคกกอ
นี่เนาะโคกกอสารคามเฮานี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
โชคๆมานสวัสดีครับผม อ่ะไปพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ครับตัวนี้คือเขายาวดีครับแต่ อ่ะพี่น้องเบิ่ง หาเขางามๆครับพี่น้องนี่วงเขานี่ โอ้ตัวนี้พี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองราคากันพี่น้อง ห้องยี่บาทแล้วพ่อตัวนี้ ห้องห้องไว้เท่าไหร่ครับ อ๋อนี่เจ้าของ อ๋อเจ้าบาทเราห้องไว้ครับตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องมักผู้ใดมักสาย สายเขาเง่าครับพี่น้องนี่ ห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องเขาเง่าบักคักเลย
ช่วงก้อนนี้มันโตมื่นหาคนละ
ตะกี้มันเก้าหมื่นห้าบาทที่นี่ช่วงนี้เหลือห้าหมื่นเก้า <laughs> ออกตัวกลับเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเบิ่งแต่เขาพี่น้อง จากห้าหมื่นเก้าเหลือเก้าหมื่นเอ้ยจากเก้าหมื่นห้าเหลือห้าหมื่นเก้าพี่น้อง
ญาติกันซื้อสำเร็จเก้าหมื่นหาก็ได้
เนาะ <laughs> ถ้าบ่ได้ญาติกันซื้อเนาะเก้าหมื่นห้า ช่วงพุ่นก็บ่แม่นแต่แต่โดนนี่ปีกายนี่พี่น้อง <laughs> บ่ทันได้โดนบ่ทันพอปีนี่พี่น้องเว้านี่เรื่องเว้านี่
นี่บ่ทันได้ด่วน
จากเก้าหมื่นห้าเหลือห้าหมื่นเก้าอันนี้มันมันผสมไป
ผสมไปละ
<laughs>
บ่บ่ท่านนั่นล่ะไปถือว่าว่างล่ะ
โอ้ท้องว่างแล้วกันเนาะ ห้าหมื่นเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้มีเบอร์ป่ะครับผม
เออไม่บอกไม่รู้
มีเบอร์บ่ ศูนย์แปดเก้า
เออพูดแล้วจะฟัง
เก้าสามสี่สาม หนึ่งสองสอง ครับผมอ่าอันนี้ตัวหนึ่งเด้
เอาลำไปยังเจ็ด
สายเผือก ตัวนี้ห้องบาทครับท่าน สามหมื่นเก้าเป็นแม่เผือกครับพี่น้อง ท้องว่างหรือท้องเนี่ย ท้องว่างเนาะสามหมื่นเก้าครับพี่น้องเป็นควายเผือก อ้าวเจ้าเดียวกันกับอันนี้เนาะเนาะพ่อเนาะก็หาหมื่นเก้าพี่น้อง ตัวนี้สามหมื่นเก้าเอาพี่น้องเอาไป เอาไปผสมเอา เบอร์เดียวกันนะพ่อเนาะเบอร์เดียวกันกับเบอร์มือจีพี่น้อง สูงประมาณร้อย เบียดเบียดไปร้อยสามสิบครับพี่น้องร้อยสามสิบกว่า อ่าสามหมื่นเก้าพันบาท อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมโชคประมาณครับสวัสดีครับผม อ่ะ อ่ะให้พี่น้องไป โอ้เหลียวเห็นพอสิงครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับพอสิงอีกหน่อยกัน นี่บรรยากาศทางนี้ก็จะเป็นโซนงัวครับ เพื่ออยากชมคลิปงัวก็มีคลิปกับพี่น้องเข้าไปชมได้เลย ขายเลยตีพอสิงพอสิงสวัสดีครับผม
กำลังจะขายลูกสาวนี่
กำลังขายแล้วขายเรียบร้อย
แมน
ขายแล้วแม่ง ขายเรียบร้อย ยกชุดไปเลยเดี๋ยว
ฮะ
ยกชุดไปเลยเดี๋ยว
แมนเอาไปขายให้เพิ่น
โอ้ขายเรียบร้อยแล้ว
เออ
ขายตัวกี่บาทแล้วอ่ะ
เออ
ขายตัวกี่บาท
ขายสามหมื่นกว่าหนึ่งไหม
ขายสามหมื่นกว่าแม่ลูกเตะ
เออ
ลูกแม่พร้อมแม่ง
มันนิดเดียวนั่น
สามหมื่นกว่า
พอไปยังดอกลูกเอารถ
อ่าโหลดกำลังกำลังต่อรองราคาเยอะ
กล้วยสี่หมื่นปุ่น
ไปสิ
เพราะว่ามันได้ถือคักละ
อืมนี่พี่น้อง
แต่ว่ามาขายซ้ำนี่
เอ้สายสามหมื่นกว่า
เอาหกพันนะลูก
กำลังต่อ นี่พี่น้องกำลังต่อรองราคากัน
เออ
พอได้เสียงได้บ้างตัวมั้นี่
ฮะ
ได้บ้างตัว
ในมาที่หาตัวลูก
ที่ตัวก็ขายได้อยู่เนาะ
อ่า
อ๋อครับผมเอาขอบคุณหลายพ่อ
เออ
ครับผมสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องพาชมไปเรื่อย นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศการซื้อขายงัวควายนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ประจำวันที่สิบอ่ะเก้ากรกฎาคมอ๋อ ควายเด้เอาจัดมาอีกสาวน้อยเด้
เอาหน่อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านไหนล่ะนี่
ดูร้อยเอ็ดครับผม
สาวน้อยเพชรร้อยเอ็ดเนาะ
สมัครสมัคร
<laughs> สาวน้อยอาจสามารถ
ประกาศนะครับ
เปิดไปเศร้าสาม
เจ้าของรถทะเบียนบอยไม้มอมาเจ็ดเจ็ดสองศูนย์สารคามขยับรถด่วนครับ
สองหมื่นสามพันบาท เป็นสาวน้อย สองหมื่นสามพันบาทอ่าสาวน้อยจากร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ราคายังต่อรองได้เนาะ ฝากเบอร์พี่น้องได้บัดนี้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
เก้าสองแปดห้าครับ
เก้าสองแปดห้าห้อยยัง
ไม่ ไม่หวนไม่หวน
<laughs> ห้อยกวน <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับถึงโชคกันมานะพี่น้องอ้าวสาวน้อยจากร้อยเอ็ดสองหมื่นสาม อ่ะพี่น้องนี่บรรยากาศการซื้อขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานสร้างคลิปดีๆต่อพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ